สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งนะคะในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะหน่วยที่เราจะเรียนกันก็คือเรื่องของวัฒนธรรมไทยนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าวัฒนธรรมก่อนนะคะลูก คำว่าวัฒนธรรมนะถ้าเราจำแนกออกเป็นสองคำก็คือคำว่าวัฒนะ กับคำว่าธรรมนะคะ วัฒนะหมายถึงสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐนะคะ ธรรมหมายถึงการกระทำหรือสิ่งที่สร้างสรรค์นั่นเองนะคะฉะนั้นความหมายโดยรวมก็คือ คำว่าวัฒนธรรมคือสิ่งที่แสดงถึงความเจริญงอกงามของมนุษย์นะคะซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ แล้วก็ปฏิบัติสืบต่อกันมาจนเป็นแบบแผนในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม นั่นเองนะคะ วัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะคะลูก ต่อไปเรามาดูนะคะประเภทของวัฒนธรรมนะคะวัฒนธรรมแบ่งออกเป็นสี่ประเภทได้แก่ประเภทที่หนึ่งคำว่าคติธรรมนะคะ อันคำว่าคติธรรมเนี่ยหมายถึงคุณธรรมความดีในตัวของเรานะคะเช่นความขยันหมั่นเพียรความซื่อสัตย์สุจริตนะคะความกตัญญูกตเวทีนักเรียนจำไว้นะคะ สิ่งใดที่เป็นคุณธรรมในตัวของเราคนเดียวเนี่ยนะคะในตัวของเราเนี่ยเราเรียกว่าคติธรรม นะคะ อ่า ต่อไปอีกประเภทหนึ่งนักเรียนมาดูสีชมพูก่อนค่ะลูก คำว่าสหธรรมทีนี้คำว่าสหธรรมทำไมครูถึงได้ยกมาคู่กับคำว่าคติธรรม นะคะ คำว่าคติธรรมคือการที่เรานะคะคุณธรรมความดีในตัวของเรานะคะคนเดียวนะคะแต่ถ้าเป็นสหธรรม นะคะนั่นคือการร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีนะคะ ทำให้เกิดความสามัคคีหรือร่วมกันทำงานสร้างสรรค์สิ่งใดๆนะคะ รวมถึงการร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมร่วมกันสืบสานวัฒนธรรมการยืนตรงเคารพธงชาตินะคะอันนี้ถือเป็นสหธรรมนะคะ แล้วเรากลับมาดูกันสีเขียวนะคะวัตถุธรรมคำว่าวัตถุธรรมหมายถึงสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมา เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกนะคะสนองความต้องการของมนุษย์นะคะได้แก่ของใช้โต๊ะเก้าอี้นะคะ รถนะ ถนนหนทางสิ่งใดก็ตามแต่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะเห็นเป็นรูปธรรมก็คือสามารถมองเห็นหรือจับต้องได้ นะคะเอื้ออำนวยความสะดวกแก่มนุษย์เราเรียกว่า วัตถุธรรมนั่นเองนะคะ สุดท้ายนะคะเนติธรรมคำว่าเนติธรรมหมายถึง สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะคะเพื่อเอ่อควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม นะคะทำให้สังคมมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ อะไรบ้างล่ะที่มนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อควบคุมพฤติกรรมของสังคม นะคะ ควบคุมขอโทษนะคะ เพื่อควบคุมพฤติกรรมของคนในสังคม ได้แก่กฎหมายไงคะลูกนะคะ แล้วก็กฎระเบียบของหน่วยงานต่างๆนะคะ กฎระเบียบต่างๆที่มนุษย์กำหนดขึ้นมานะคะ เพื่อให้คนได้ปฏิบัติตามนะคะ อันนี้เราเรียกว่า เนติธรรม ได้แก่นะคะ การเคารพกฎจราจร การข้ามถนนตรงทางม้าลายนะคะ การมาเรียน นะ แล้วต้องมาท่องศัพท์อย่างเงี้ย เหมือนของหนูที่มาท่องศัพท์แต่เช้า ทุกวันนะคะ เนื่องจากนะกฎระเบียบของเราคือเมื่อนักเรียนมาถึงนักเรียนจะต้องมีการท่องศัพท์ใช่ไหมคะ ส่งการบ้านนะคะแต่เช้า อันนี้ถือว่าเป็นกฎระเบียบที่เราตั้งขึ้นมานะคะ ในองค์กรของเราหรือในโรงเรียนของเราก็ได้นะคะ หรือในสังคมใหญ่ๆออกไปเช่นกฎหมายก็ได้นะคะ การเคารพกฎจราจร อันนี้พอจะเข้าใจไหมคะ นักเรียนนำหนังสือมาดูเปรียบเทียบได้เลยนะคะ อันนี้เป็นการทบทวนบทเรียนนะคะ ที่หนูเรียนไปแล้ว นะคะ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนสอบนะคะลูก ต่อไปนะคะ นักเรียนมาดูคุณค่าของวัฒนธรรมนะคะ เมื่อเราสร้างสรรค์วัฒนธรรมนะ ทั้งสี่แล้วนะ คุณค่าของวัฒนธรรมนะ มีด้านไหนบ้าง ปัญญาก็คือความรู้นั่นเองนะคะ ปัญญาธรรมนะ ก่อให้เกิดปัญญาหรือความรู้ นะคะ ก่อให้เกิดความรักและสามัคคีนะคะ ก็เช่นสหธรรมไงคะ ที่ก่อให้เกิดความรักความสามัคคี คารวะธรรม เช่นเดียวกันนะคะ ผลที่สืบเนื่องมาจากวัฒนธรรมทั้งสี่ นะคะ ทำให้เกิดนะคะ คุณค่าของวัฒนธรรมนะ คือคารวะธรรมนะ เคารพกฎระเบียบ เคารพสิทธิของผู้อื่น นะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคุณค่าของวัฒนธรรมในการดำเนินชีวิตแจ้งออกมาเป็นรายละเอียดเข้าไปอีกนะคะ ง่ายๆ ปัญญาคือการใช้เหตุผลนะคะ ให้รู้ว่าสิ่งใดดี สิ่งใดไม่ดีนะคะ แล้วเลือกที่จะปฏิบัติแต่สิ่งดี อันนี้คือผลที่ได้รับจากการ นะคะ ผลที่ได้รับจากการเป็นผู้ที่มีวัฒนธรรมนะคะ นะ คุณค่าข้อที่สองคือสามัคคีธรรมนะคะ มันก่อให้เกิดความร่วมมืออย่างที่ครูกล่าวไปแล้วนะคะ ร่วมแรงร่วมใจกัน ทำให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ข้อที่สามคือคารวะธรรม เป็นคุณค่าที่เกี่ยวกับการเคารพยกย่อง นะคะ หรือการให้เกียรติซึ่งกันและกันนั่นเอง นะคะลูก ต่อไปนะคะ เรามาดูภูมิปัญญาของท้องถิ่นกันนะคะลูก ความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือความรู้อันเกิดจาก นักเรียนจับคำว่าปัญญานะคะ ปัญญาคือความรอบรู้จำได้ไหมคะ ฉะนั้นหนูจับคำว่าภูมิปัญญา จับคำว่าปัญญาไว้ให้ดีนะคะ แล้วนำไปต่อความหมายนะคะ คำว่าภูมิปัญญาหมายถึงความรู้อันเกิดจากความสามารถในการ นะคะ สะสมความรู้ความสามารถในการสะสมประสบการณ์ หรือความรู้อันเกิดจากการสั่งสมประสบการณ์นั่นเอง นะคะ สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆ ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเกิดเป็นองค์ความรู้ สามารถถ่ายทอดไปให้แก่บรร จากบรรพบุรุษไปสู่คนรุ่นหลังได้นะคะ มาดูความสำคัญของภูมิปัญญานะคะ ก่อให้เกิดการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำเนินชีวิต ก่อให้เกิดการปรับตัวของมนุษย์นะ เพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อม นะคะ อ่า นักเรียนคะ มาดูภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานะคะ การสร้างบ้านเรือน นักเรียนเห็นไหมคะ อันนี้คือบ้านเรือนของภาคกลางนะคะ หลังคาจั่วเห็นไหมคะลูก อ่า ทรงสูง ใต้ถุนสูงด้วย เห็นไหมคะ เนื่องจากอะไรคะ คนภาคกลางนะคะ คนภาคกลาง นะ จะเป็นที่ราบลุ่มนะคะ ส่วนใหญ่น้ำจะท่วมทุกปี ฉะนั้นนะ คนภาคกลาง จึงตั้งบ้านเรือนให้มีความระดับความสูงหรือด้านบ้านสองชั้น ด้านล่างเห็นไหมคะ เป็น เป็น เป็นเสาขึ้นมาเป็นโป่งๆเลยอะค่ะลูก เพื่อให้น้ำนะคะ ที่ท่วมมาเนี่ยไหลผ่านไปได้อย่างสะดวกนะคะ หลังคานะคะ หลังคาทรงเนี้ยจะช่วยทำให้ระบายน้ำได้ดีนะคะ เวลาฝนตก อันนี้คือภูมิปัญญาของคนภาคกลางในด้านของการสร้างบ้านเรือนนะคะ นะ ในแต่ละท้องถิ่นจะมีภูมิปัญญานะคะ หรือในแต่ละท้องถิ่นเนี่ยจะสร้างสรรค์สิ่งที่นะคะ เอ่อ มาเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่นของตนเองนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมด้วยนะคะ สภาพแวดล้อมในการดำเนินชีวิตนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะลูก การทำเหมืองฝายของคนภาคเหนือนะคะ อ่า อันนี้เป็นการ เอ่อ เป็นระบบการแบ่งปันน้ำระหว่างชนต่างๆ ก่อนที่เราจะมาแบ่งน้ำได้เนี่ย เขาจะมีการกักเก็บน้ำนะคะ โดยการนำเอาไม้ไผ่นะคะ มาตั้งกั้นน้ำ แล้วตัวที่จะยึดไม้ไผ่อยู่ได้คือหินนะคะ คนภาคเหนือนะคะ จะนำเอาหินนะคะ มากั้นนะคะ กั้นน้ำ นะคะ อยู่ด้านหลังของไม้ไผ่ค่ะลูก เพื่อไม่ให้ไม้ไผ่ล้มนะคะ เป็นเหมือนทำสองทำสองชั้นนะคะทำที่กั้นน้ำสองชั้น ชั้นแรกเป็นไม้ไผ่นะคะ แล้วยึดด้วยก้อนหินนะคะลูก อ่านะคะนักเรียนมาดูรูปกันเห็นไหมคะ ที่ครูไปอธิบายไปนะคะ อันนี้คือไม้ไผ่นะคะ ด้านหน้าเป็นไม้ไผ่ ด้านหลังจะเป็นก้อนหินเห็นไหมคะ อันนี้คือภูมิปัญญาของคนภาคเหนือนะคะ ในการจัดกักเก็บน้ำไว้แล้วก็ระบายไปสู่ ไร่นานะคะของชาวบ้านเห็นไหมคะ ความร่วมแรงร่วมใจของคนในท้องถิ่นแม้แต่พระสงฆ์ยังมาช่วยเลยเห็นไหมคะลูก ลูกเด็กเล็กแดงผู้ใหญ่ร่วมมือกันหมดเลย นะคะ ต่อไปดูภูมิปัญญาในเรื่องของการแปรรูปอาหารนะคะ การแปรรูปอาหารคือการทำให้อาหารเนี่ยนะคะ มีรูปร่างเปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ เช่น จะใช้กระบวนการนะคะในการนำ มาตากแห้ง หรือเอามากวน นะคะ หรือเอามาหมัก เอามาดอง นะคะ จากของสดนะคะกลายเป็นของแห้งนะคะ จากผักผลไม้บางทีนะคะก็จะมีการเอามาดองนะคะ หรือเอามากวน นะคะคำว่าแปรรูปอาหารเนี่ยมันมีประโยชน์สองอย่างนะลูกหนึ่งคือยืดยืดอายุการใช้งาน สองคือสามารถเพิ่มมูลค่าของ เอ่อสินค้าได้นะคะ มาดูนะคะภูมิปัญญาในการจับ สัตว์น้ำนะนักเรียนเห็นไซไหมคะ เครื่องมือจับปลาเป็นภูมิปัญญาของคนในท้องถิ่นนะคะ ด้านหน้านะคะจะเปิดสำหรับรับนะคะให้ปลามันเข้า อันนี้ก็จะไปตั้งตามร่องน้ำมาลูก แล้วให้น้ำมันไหลมาปลาก็จะเข้าไปในไซ นั่นเองนะคะ อันนี้ทำมาจากไม้ไผ่นะคะลูกนะ รอบก็ทำมาจากไม้ไผ่นะคะ โพงพางไซ ส่วนแหก็จะมีการเอาเชือกมาถักทอนะคะ เอามาทำเป็นแหนะคะลูก ต่อไปดูกระติบข้าวเหนียวนะคะ เป็นภูมิปัญญาของภาคไหนคะเนี่ย ภาคอีสานนะคะ เรียนสังเกตไหมคะว่ากระติบเนี่ยจะมีสองชั้น นะคะ การที่มีสองชั้นเนี่ยนะคะ ระหว่างชั้นที่หนึ่งกับชั้นที่สองเนี่ยนะ มันมีข้อดีตรงที่มันสามารถระบายความ ร้อนเอาไอออกไปจากข้าวเหนียวได้นะคะ อันนี้สำหรับใส่ข้าวเหนียวเนาะ นะ เมื่อข้าวเหนียวร้อนๆใส่ไปในกระติบนะคะ เก็บไว้ได้นานเพราะมันไม่แฉะเพราะว่าไอของความร้อนเนี่ยมันจะระเหยออกมาด้านด้านข้างนะคะ ส่วน ไม้ไผ่ที่สานออกมาเนี่ยมันจะมีรูมีรูรูเล็กๆ แต่มันก็ยังสามารถช่วยทำให้ระบายความชื้นออกไปได้นะคะ ช่วยทำให้ไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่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 แฉะนะคะลูก อันนี้เป็นการภูมิปัญญาในการ ใส่เป็นภาชนะในการใส่อาหารนั่นเองนะคะลูก ทีนี้เรามาดูการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และเผยแผ่ภูมิปัญญาในท้องถิ่นของเรา นะคะ เพื่อให้ภูมิปัญญาของเราเนี่ยนะคะคงอยู่สืบไปเราจะทำยังไงเรามาดูกันนะคะ อ่าอย่างแรกคือสร้างเครือข่ายเพื่ออนุรักษ์และเผยแผ่ภูมิปัญญา นะคะในท้องถิ่นของเรา อย่างที่สองก็คือจัดให้มีกิจกรรมนะคะส่งเสริมการเผยแผ่ภูมิปัญญานั่นเองนะคะลูก เพื่อถ่ายทอดไปให้แก่เยาวชนนะจัดกิจกรรมบางทีจะมีการจัดนักเรียนนะคะเป็นกลุ่มนะคะมาศึกษาจากชาวบ้านนะคะ ที่นะ สร้างสรรค์สิ่งสิ่ง สิ่งของเครื่องใช้อย่างเช่นทอผ้านะคะ ทางโรงเรียนก็จะมีการประสานกับทางบ้านแล้วก็พานักเรียนเข้าไปดูอันนี้คือตัวอย่างในการจัดกิจกรรมส่งเสริมหรือเผยแผ่ภูมิปัญญานั่นเองนะคะลูก ประการที่สามนะคะ ที่กล่าวไปแล้วก็คือ นำภูมิปัญญาไปถ่ายทอดให้แก่นักเรียนนะคะและก็แก่บุคคลในชุมชนที่สนใจนะคะ ประการที่สี่ก็คือการจัดโครงการอนุรักษ์นะคะเพื่อสืบทอดภูมิปัญญา และสุดท้ายคือเผยแผ่เพื่อแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาในท้องถิ่นเรากับท้องถิ่นอื่นนั่นเองค่ะลูก อ่า หลังจากจบการนำเสนอนะคะครูขอมอบงานนะคะลูกให้นักเรียนนะคะเขียนแบบฝึกหัดลงในสมุดนะคะ แล้วก็ทำนะถ้าสงสัยเปิดย้อนกลับไปดูได้นะคะลูก พยายามทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นะคะ อ ลองดูซิว่าตัวเองทำได้ไหมนะคะนักเรียนสามารถเปิดคลิปย้อนหลังไปดูได้เลยนะคะลูก สำหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ